โอเค พร้อม ลุย ใช่เหรอ เขารู้หมดแต่งตัวยังไงอ่ะ เราจะรอดกันวะเนี่ยขนม เขารู้หมดว่าพี่แต่งตัวไง ขนมไม่บักแน่เลย ขนมได้ยินเปล่า ไม่บัก เอามา ไม่บัก จะเล่นยังไงแบบไม่คุยกัน อ้าวมาแล้วเหรอ
ไม่บัก
เออกลับมาแล้วอยู่ดีก็ไม่ได้ยินเฉย
เนี่ยแต่ทำไมพี่จ๋าไม่พูดทำไมพี่จ๋าไม่พูด
พี่พูดอยู่พี่ก็เรียกขนมขนมเอ้าไม่บักแน่เลยพี่ก็เลย เล่นไม่รู้จะเล่นยังไงเลยเมื่อกี้ว่าเออ ว่าจะระเบิดฆ่าตัวตายเริ่มใหม่ดีไหมไม่บักนี้เล่นไม่รู้เรื่อง ไปเกาะแก้วปะ พี่ว่าน่าจะไม่มีใครไปเพราะมันอยู่ไกล
นี่ กลัวเขาตะคริปเขาไง
อืม ก็ไกลอยู่
นะหาสกาสองควงให้ด้วย
ได้สกาแล้วเอาปะ
มามาเลย
อ่ะ
เอามา
เอาอะไรมาแลก เอานี้ไปด้วย
เออปืนต๊อก เออปืนต๊อกเต็ก
อ้าวแล้วไม่เอาจับสองไปเหรอ จะ
มีแล้วมีแล้ว
ไม่แล้วโอเค ลองดูของสักกล่องสักกลุ่มสองกลุ่มถ้าของยังไม่ถูกฟาร์มก็น่าจะไม่มีคน ตรงนี้เป๋าสอง
มันไม่แน่หรอกพี่เผื่อมันมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป๋าสองนะ มียัง
มีแล้วมีแล้ว
เออยาสูบเยอะ
อืม
อยากได้ลูกซองยาว
พี่อย่าลืมตามไมโวนะพี่
เออเอาใช่ใช่พี่ลืมเลยไอวอไอวอไอวอลืมไปเลยว่า
เอ็กเอ็มแปด เอ็กเอ็มแปด เอ็กเอ็มแปด
วิ่งมาละไอวอไอวอ พี่ก็ลืมไปเลย เอ็ก เอ็ม แปด มันใส่ขาตั้งอ่ะมันไม่ใส่ขาตั้งอ่ะเอาขาตั้งไปเนี่ย
อืมอืม
เอ็ก เอ็ม แปด มันใส่อันนี้ เปลี่ยนปืนแล้วมันใส่อัตโนมัติมันใส่เป็นจับสองให้ เฮ้ยมีคน
นั่นไงบอกแล้วอยู่ไหน
ตรงพี่ ไปแล้ว ยิงยิงยิง
เจ็บเจ็บ
เจ็บใช่ไหม ตรงขนมอีกมีตัวหนึ่ง ขนมข้างหลัง
เอ้ย ยิง
ไม่ทัน
อื
ลากจนผมไม่ถึง
ม
ล้ม ขนมล้มยังอ่ะ
ชิงเยเกียครับ ไอ้ตัวนี้มาแล้วยิง
เฮ้ยเด้งหัวได้อยู่
ไม่หัวตรงไหน
ไม่พี่ลากลากไปทั่วกว่าจะโดนหัว
อืม ปัญญาของ
เอา ซองมาก่อน ซองสั้นก็ยังดี ปั๊มยาแป๊บ มาเดี๋ยวแบกให้
หลบไม่ทัน
<laughs>
ไม่ได้เปิดแรงครั้งแรกแหละ
บอกแล้วพี่ฝึกยิงหัวมา แต่โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ เหมือนจะไม่โดนหัวเลย
มันไม่ขึ้นหัวเลย
โอ้ของก็เต็ม
หนูว่ายังยิงไม่โดนหัวเลย
แต่ก็พยายามลากนะแต่มันไม่ขึ้น
อืม เราเล่นเราเล่นเฟซรอ
โอเค
เปิดคอมแหละ ว่าว่าจะเล่นในคอมก็กลัวมันจะก้อนเรื่องงมหอยเกินไป
ฮะเล่น
แต่เล่นในโทรศัพท์ยังงมหอยเลย
วงบีบแล้ว แล้วพี่จะฟาร์ม <laughs> ไอวอลไม่มีคนเก็บเลยดี
พี่ก็พี่ก็หาที่แคมป์แล้วพี่ก็ทิ้งให้หมดอ่ะ
ๆอ่าใช่
แล้วก็ปั๊ม
ไม่ใช่แล้วเข้าวง ตามมาที่หลังนะเนี่ยสองคนเมื่อกี้
บอกแล้ว
มันซ้ำขนมไหมเหรอ
อีกอย่างคือหนูเล่นสเปซไม่เป็นอืม
อืม
ไอตัวที่ว่ามันอยู่ไกลๆอ่ะไอเสื้อเหลืองอ่ะมันซ้ำ
อ๋อแก้แค้นให้แล้ว เข้าวงผมสลิงเข้าวงไปเลย อัพเกาะก่อน เกาะสามว่ะ เกาะสามหมวกสามแล้วอ่ะ ไม่อัพแล้วกันเกาะ
เอาไปเลย
เป็นเกาะสี่
เอาไปเลย
บังเกอร์ไม่มีคนนะ ไอ้ตรงนี้ก็มีที่อัพเกาะ มีคนอัพไปแล้ว
หนูยิงหนูดึงขึ้นหัวทั้งสองสามเมตรไม่แตก
อืม
หน้าแม่พักหรือเปล่า
อาจจะใช่
ไอวอลสีเหลืองสวยไหมพี่จ๋า
สวยไหม พี่ว่ามันใหญ่อ่ะ มันใหญ่กว่าปกติ โอ้ ปุ้งปุ้งเลยไหนกันนี่ ปุ้งปังกันเลย ฮั่น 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 เราต้องหลอยหลังเขา เฮ้ย มันจะลัด จะลัด จะลัด โอ้โห โดนลัดจนได้ สไน สไน
นี่หมวกเลย
เฮ้ย
ข้างเข้าข้างเข้า นั่งลง
มันลัดพี่ ระเบิด หวังว่าไม่คว้างเข้ามาในนี้นะ
เว้ยสวยดีอ่ะ
ระเบิดคว้างมาเยอะจังวะ มันก็เยอะไประเบิดพวกมึงอะ โอเค นี่ไง เจอแล้ว
หลังพี่มีนะ สองชั้นดิบาเลต
มาละ ซ้ำแล้วกัน
ร้อย
ตามมาอยู่นั่นแหละ เองอะ เฮ้ย บัลเกาะอันนี้แตก ข้างหน้ามี กระสุนลูกซองหมด โอ้กระสุนลูกซองหมดอ่ะ
เฮ้ย จำได้ผ่านตัวเองไม่ได้
อ้าว เดี๋ยวกัน กระสุนลูกซองมีไหม ไม่มีกระสุนลูกซอง โอ้ จบข่าว เจอแล้ว ยังเรียก แล้ววิ่งล่อ เฮ้ย เฮ้ย
หลังเข้าหลังเข้าข้างเข้า
โอ้ เก็บกระสุนลูกซองกัน อุ๊ย หมดแล้วใช่ไหม โอ้โห มันมีตัวยิงอยู่ ไม่น่ารีบเลยน่าจะใจเย็นนะเมื่อกี้ นะเริ่มใหม่
เฮ้ยบอกอยู่
โอ้บวกยี่สิบห้าเนี่ย อืมลืมกดโทรไปหาพี่ส้มเลย โทรไปหาพี่ส้มมาก่อน ตรงไหนดี
หน้าแบบ ภาษาลาว
อ่าตอนนี้เครื่องบินมีสี่คนไปลงนู่นเลย ลงไฟฟ้า
มาแก้มือ
ไม่มีใครตามแล้วด้วยแล้วนะไม่มีคนตามมา สองคนไหวอยู่เราไหวอยู่แล้ว ลงไฟฟ้า
พี่จ๋าไหวอะ จะตาย
โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้ มัน
มา
เป็นสั้นนะ ไอ้วอไอ้วอไอ้วอ หนมไอ้วอพี่ต้องผลิตลืม ได้ ปืนสั้นน่ะ เราแพ้ปืนน่ะ มีปืนไหม
มีมีมี
โอเคเดี๋ยว วิ่งมาตรงนี้ก่อน เห็นของแต่งน่าจะมีปืนแต่ไม่มีปืนให้โอ้โห
มีปืน
เฮ้ยพี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว
โอ้ยมีปืนโอ้ย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง วิ่งมาหาพี่ละพี่มีแต่ปืนสั้นว่ะ อืม แม็กหนึ่ง นั่นแหละ ไม่มีที่แอบไม่มีที่แอบ เก็บมันให้ได้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวยสวยสวย ขนมดูอีกคนนึงเดี๋ยวพี่ซ้ำนี่ให้ โอเคเดี๋ยวพี่เอาของกับมัน เดี๋ยวของศพนี้
ไม่ไม่อย่าไปอย่าไปอย่าไป
มันมีตัวตรงขนมอะ
มาแล้วเหรอ
โกดังนู้นอะโกดังนู้นอะโกดังหน้าขนมอะ
มันอยู่หลังพี่เนี่ย
เออเห็นแล้ว <laughs> เฮ้ย
นั่นไง ไหนวะ
หนีไปทางโกดังนู้นแล้วตู้คอนเทนเนอร์ วิ่งไปกลางครับ ไม่อยู่ไปละตรงเนี้ย นี่ เอ็ม สิบสี่ ปืนอยู่นี่ของแต่งอยู่นู่น วงยังไม่ขึ้นเดี๋ยวค่อยกดเช็ควง ไอ้วอขนมไอ้วอไอ้วอตรงนี้ตรงนี้มี เดี๋ยวติดตัวไว้ก่อนแล้วค่อยเวลาแคมป์ค่อยนี้แล้วกันนะ ค่อยถอด
จ๋าพันยา
มียาปะนี่นี่ยายายา อ่ะ
ให้พี่ยาพันยา ไม่ใช่ให้ทิ้งยาให้หนู
อ๋อ เอาฟาร์มเลย เก็บหมดแล้วสองคนนั่นน่ะ อีกคนน่าจะหนีอ่ะ เดี๋ยวพี่วิ่งอ้อมไปอัพเกาะ กระสุน กระสุนนี้ไม่ได้เก็บกระสุนแดงเออ
พี่จ๋ากรุณาพันยาด้วยค่ะ
อ้าวตัวพี่เหรอ อ้าวพี่ก็นึกว่า ไม่ได้ดูเลือดตัวเองเห็นแต่นึกว่าขนมเลือดลดนั่นน่ะ <laughs>
โอ้ยจบ
เออพี่ไม่ได้ดูตัวเองนึกว่าขนมเลือดลดทำไมขนมไม่เอายาใช่ไหมพี่เลยทิ้งยาให้อ่ะ <laughs> ไปเก็บตาล่ายังอ่ะ
เก็บแล้ว เห็นตะขบเขียวแล้วนึกถึงพี่ส้มอย่างเดียวเลย
เขาไปตีนู่นแล้ว ไปเล่นตีนู่นแล้ว เช็คเช็ควงเช็ควงหาลูกซอง
หาลูกซองให้หน่อย
ใช่พี่วิ่งหาลูกซองอยู่ตอนนี้ พี่ขอก่อนแล้วกันนะ หมวกสอง อืมเราจะไปไหนต่อ ถ้ารอวงบีบปั๊มยาก่อนปั๊มไม่วอก่อนนะปั๊มอยู่เนี่ย
มานี่มานี่
ปั๊มไหน
ไม่มีปืนชาร์จเลย
ใช่ยังไม่มีเหมือนกัน มีแต่ปืนอันนี้อยู่มีปืนชาร์จพอมีอยู่แต่มันอะไร ยู เอ็ม พี อ่ะมัน ยังไงอ่ะมันชาร์จไม่ work อ่ะ
ไม่มี ยู เอ็ม พี ใช่ไหม
ใช่มี ยู เอ็ม พี
หนูมีบาเลต กระสุนกระสุนสิบแปดนัดไม่ว่าหนูจะชาร์จใครได้พี่ ขนาดยิงเฉยๆยังไม่โดนเลยพี่
นี่อ่ะ เก็บของแต่งไปด้วยนะข้างหลังให้ท่านวิ่งมายิงมันก็ติดหลังก่อนเป้งเป้งเป้ง แคมไม่บอ
หนูรู้แล้วทำไมพี่จ๋าตายเมื่อวาน ที่ว่าอยู่บ้านหนูรู้เหตุผลแหละหนูรู้สาเหตุแหละ
บ้านไหน เมื่อวาน
ไม่ได้ว่าอยู่บ้านแอลไง ไอ้โบสิบเอ็ดลูกไม่ได้ใช้
อ๋อ
คิดแล้วก็เขา ไปเก็บไอ้โบไปให้เขาใช้อ่ะ
สิบเอ็ดลูกเลยนะ บอลลูนไปข้างบนเนี่ย ทันไหมถ้าเราจะวิ่งไม่ทันนะนะ
ไม่ต้องไปหรอก
วงต่อไปก็อยู่ตรงโรงงาน แล้วก็ไปแคมป์ต่อโรงงาน
พี่เอาโมโคมาไหม
ฮะ
พี่เอาโมโคมาไหม
อ่า ไม่ได้ยินอ่ะ
พี่เอาโมโคมาไหม
เอามา
ปะ
เก็บไอ้วอลก่อน ไอ้วอล เดี๋ยวเออพี่กี่ไปก่อนก็ได้ เพิ่งผลิตเสร็จปะ
เก็บมาเป็นอะไรกันตัวเองก่อน หาที่ค้ำได้ค่อยทิ้ง
ก็น่าจะโรงงานไหม แม่ก็บ้านสองชั้นหลัง
หาเป็นชาติ ยายหนูลำลึกไหม
พี่วางกับดักระเบิดทางขึ้น คราพร้อมของแต่ง เกาะหนึ่งพี่จะแหกแล้วเจอเกาะหนึ่งบอกด้วย
โอ้ยวิ่งผ่านมาตั้งหลายก่อแล้วพี่
รอบนี้ของไม่ฟูเลย
อืม
ลูกซองไม่ได้เลย
ค่ะ
เฮ้ยกับดักระเบิดใคร
ไม่ได้เอาหนูอ่ะ
ระวังด้วย วิ่ง เห็นปุ๊บหันหลังกลับให้ไว ที่อัพเกาะใช่ปะนะ
อืม
พี่อัพก่อนแล้วกัน เกาะได้ขึ้น เก็บเสียงว่า
มีไหม ไม่มีปืนชาร์จ
ใครชักปืนขนมอ่ะ
หนู
ปืนชาร์จไปไหนหมด <laughs> ไม่เหลืออะไรให้เลย ไม่เหลืออะไรเลย เกลี้ยงตับ สิบเจ็ดคนละ ต้องขึ้นเขาอ่ะพี่ว่านะ ไปพีกอ่ะ โหนสลิงไปไหม
อืม
มาวิ่งดีกว่านะ ขึ้นเขาไปพีก วิ่งขอบไปนะ
ถ้าสนใจสลิงอะโดนดัก
เราวิ่งขอบไปนะ วิ่งขอบแล้วขึ้นเขาไปอ้อมตรงโพชินก บ้านแอล โรงพยาบาลมีโรงพยาบาลมี ชั้นล่าง
ได้ยินเสียงอะไร
ไปไปเราไปอย่างนี้เราไปอย่างนี้ของเราไม่พอ พี่ไม่พร้อมบวก เอ้ข้างหน้ามี <laughs> ข้างหน้าก็มีถอยก่อนขนมข้างหน้าก็มีต้นไม้เห็นไหม
เห็น
เขามีคนเดียว เราไปโรงพยาบาลไม่ได้ทางนี้ก็ไม่ได้วะ ไงดีอะมาแล้วมาแล้วขนมมาช่วยยิง วิ่งขึ้นบนเหรอ พี่ตามนะพี่ตามพี่ตาม
ตาย
ตายไหม
เข้าหัวไปนัดนึง
ตามตามตามขึ้นมาตามขึ้นมา
ไม่ตาย
เขาหนีวะเขาหนีวะ ไม่รู้เขาหนีทำไม
อยู่โรงเรียน
เราต้องหาปืนชาร์จด้วย พี่ได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด
ไม่มีสักชาร์จเลยพี่
ลองหาดูก่อน
ออกออกออก
กระเป๋ากระเป๋าสอง พี่ขอกระเป๋าสองแต่เล่นมาเป็นกระเป๋าหนึ่งเอ๊ะนี่มีมี ยู เอ็ม พี ตรงนี้กระบอกหนึ่ง โอ้ยไม่ทันแน่
มาแล้วโอ้วงมาแล้ว
ไปขนมโรงเรียน
มันเจ็บแล้วนะ
โรงเรียน
ไม่ไม่โรงเรียนมี
นั่นไงมันโดดไปแล้วมันโดดหนีไปแล้วในโรงเรียนอ่ะ พี่เห็นคนละ
พี่จ๋าดูพี่ออกหนูห่างกันกี่เมตร
เฮ้ยกับดักระเบิด รอด รอดก็บ้าแล้ว สูบยาพันยาพันยาพันยาพี่ล้มขนม ไปเลยขนม เพื่อนมันมาขนม ตรงพี่เลยขนม
ไม่ได้หนูมี
เออตายไปเลยเอาให้รอดเอาให้รอดหนีไปเลยหนีไปเลย <laughs>
ยังไงล่ะ มาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว มีตัวนึงโอ้โหปืนระบงระเบิดมาหมดเลย <laughs> เออ เท่าไหร่เนี่ยลดเท่าไหร่ ไม่ลดมั้งแคมป์มาได้ขนาดนี้ละ ขึ้นเป็นแพทสองแล้วพี่ <laughs> ได้อยู่